ฟ้ามืดครึ้มดำฝนจะตกแล้วครับช่วงสิงหาคมนี่ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ทางด่วนบูรพาวิถีผมอยากจะคุยกับท่านผู้ชมครับวันนี้1สิงหาคมเนี่ยเป็นวันครบรอบที่ผมทำ YouTube มาครบ10 ปีท่านผู้ชม YouTube เขาแจ้งเตือนมาผมก็โอ้ตื่นเต้นทีดังเดี๋ยวนะเหมือนว่าเฮ้ยเราเป็นยูทูบเบอร์มา10 ปีแล้วเหรอเรามีแฟนคลับตั้งแต่1คนจนเดี๋ยวนี้มีคนติดตามประมาณ 300,000 คนเพราะฉะนั้นวันนี้เลยถือโอกาสที่จะคุยกับท่านผู้ชมดีกว่านะครับมาคุยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ครับท่านผู้ชม วันนี้ YouTube เขาได้แจ้งผมมาว่า มันเป็นวันครบรอบ 10 ปี ในการทำช่อง YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชม ก็ คิดไปคิดมาโอ้แสดงว่าผมเนี่ยต้องทำ YouTube 10 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 นะสิงหาคม 2558 นี่ก็สิงหาคม 2568 ครับอ่ะผมมีโทรศัพท์เข้ามา เริ่มต้นจาก มีคนติดตามแค่1คน จนปัจจุบันก็ 300,000 ประมาณ 330,000 นะครับใครที่เริ่มติดตามมา 10 ปีมั่ง <laughs> เพราะว่า YouTube เขาบอกว่าผมมาทำมา10 ปีแล้วท่านผู้ชมแล้ว10 ปีแล้วได้อะไรบ้างท่านผู้ชมผมก็อยากจะคุยว่า10 ปีที่ผ่านมาผมได้อะไรบ้างอันที่1เลยที่สิ่งที่ผมได้นะครับก็ได้ตังค์จาก YouTube แหละครับท่านผู้ชมแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ก็ได้พอเป็น นิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับเยอะนะครับถ้าเทียบกับอาชีพหลักแล้วก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่บางคนเนี่ยเขาได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมก็ได้ไม่เยอะหรอกครับ อันที่2ที่ได้ก็คือได้ประสบการณ์ ในการท่องเที่ยวแล้วก็ได้บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของตัวเองไว้ แล้วเรื่องที่3ที่ผมได้เลยนะ ผมมีความรู้สึกว่าผมได้ภูมิใจในการได้ช่วยเหลือสังคมหลายๆเรื่องเรื่องที่1เลยก็คือถ้าใครตามเรื่องมิสเตอร์โจที่ผมเจอที่ลาวนะผมได้ช่วยเหลือเขาเนาะแล้วเขาดีใจมากเลยอะผมได้ช่วยเหลือเขาจนเขากลับ เขาไม่มีตังค์อะเขากลับอเมริกาได้แล้วทุกวันนี้เขาก็ไปใช้ชีวิตที่อเมริกาแล้วก็ มีครอบครัวเขาก็พิมพ์มาขอบคุณนะ โจอะโจอะ มิสเตอร์โจเซฟที่ผมเจอที่ลาวนะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมได้ภูมิใจอย่างหนึ่งผมก็ทำให้หมวดลุงเนี่ยโด่งดังในวงการกล้วยไม้นะเมื่อเอื้องสายโอโน่นะคนก็รู้จักหมวดลุงเยอะอันที่4ก็คือ ผมเป็นคนแรกที่ทำคลิปมูละอินะฮะเจดีย์มูละอิที่อยู่บนยอดเขา ที่กะเหรี่ยงอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นที่ โด่งดังไปทั่วนะครับคนก็จะไปเที่ยวกันเยอะมากทำให้ชาวบ้านแถวมุละอินะเขาก็ได้มีรายได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกะเหรี่ยงไปเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ทำให้ แบงค์ที่เขาไปอยู่คนเดียวในป่าชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะเขากลายเป็นเซเลบคนดังเขาก็มีคนเขาก็ขายของได้เขาก็มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในป่า อย่างมีความสุขนี่เดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมเขาอีกนะบอกแบงค์ฉันทำคลิปมาเกินเกือบ10 ปีแล้วนะครับเนี่ย และเนี่ยเรื่องที่รู้สึกว่า ได้ประโยชน์นะครับกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ทุกวันนี้คือโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับคนก็ดู YouTube กันน้อยลงนะตอนนี้คือไปดูในแพลตฟอร์มอื่นกันเยอะขึ้น ผมก็มีคนติดตามเยอะขึ้นแต่ว่ายอดวิวก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็การคิดจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยผมก็ยังทำคอนเทนต์ตอนนี้ผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมทำคอนเทนต์เรื่องกล้วยไม้เนี่ยตอนนี้ผมก็ต้องเปิดร้านกล้วยไม้ท่านผู้ชมนี่ก็มีร้านกล้วยไม้วันนี้ก็มานั่งขายกล้วยไม้อยู่นะที่ตลาดนัดนินจา อำเภอเมืองชลบุรีเนี่ยแหละครับเขาจะมีตลาดนัดกล้วยไม้ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์วันศุกร์เนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นกลางคืนและวันเสาร์ก็ครึ่งวันเช้านะเขาก็จะมีผมก็มาขายต้นไม้ขายกล้วยไม้แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี ดอกไม้กล้วยไม้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีดอกไงครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามผมมานะ ตอนนี้ผมก็นะมีความสุขดีแล้วก็ อีกอย่างนึงที่ผมได้ทำ YouTube ก็คือทำให้ อาจารย์ทิพวรรณเนี่ยที่มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดหลินจือนะ แกโด่งดังขึ้นมาแล้วแกก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปเลยนะ แล้วแกก็คนก็มารู้จักเห็ดหลินจือกันเยอะแล้วผมก็กินเห็ดหลินจือปลูกเห็ดหลินจือนะครับท่านผู้ชมถ้า สนใจเรื่องเห็ดหลินจือก็ นะ add ไลน์เข้ามาถ้าสนใจเรื่องกล้วยไม้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมก็ยังขายกล้วยไม้อยู่นะเนี่ย ก็มีร้านแล้วผมก็มีฟาร์ม ที่ปลูกกล้วยไม้อยู่ที่จันทบุรี ครับท่านผู้ชม ก็ มีคนเดินมาดูกล้วยไม้เดี๋ยวผมคุยต่อนะครับ ครับท่านผู้ชม ก็ ผมก็จะขอถือโอกาสเนี่ยกราบขอบพระคุณท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาตลอดเลย ได้มิตรภาพที่ ไม่มีพรมแดนเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จักกันนะ หลายคนเลยล่ะเราไม่รู้จักกันเราไม่เคยเห็นเจอหน้ากันนะครับ แต่เราก็รู้จักกันทาง YouTube นี่แหละ นะผมก็มีแฟนคลับ หนาแน่น มีบางคนก็คอมเมนต์ให้ความรู้เพิ่มเติมผมมาเยอะแยะเอ่ยชื่อเลยก็ได้นะครับคุณสรายุทธเนี่ย ก็ให้ความรู้ผมเพิ่มเติมเยอะมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพม่า และหลายคนก็ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับ เอาเป็นว่าก็มีประสบการณ์บ้างผมก็นะ เรียกว่า <laughs> ประสบการณ์ก็ผมก็เรียนจบจากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะ แล้วก็อาชีพจริงๆก็คืออาชีพผมเป็นผู้อำนวยการอยู่อาริอันยุทธยาประกันชีวิตนะครับก็ทำมา30เกือบ40ปีแล้วล่ะ แล้วผมก็จบทางด้านเกษตรแล้วผมก็จบมินิ MBA จาก ABAC ทางด้านการเงินการธนาคาร เรื่องต้นไม้เรื่องกล้วยไม้ก็พอรอบรู้นะครับเพราะว่าปลูกเองเลี้ยงเอง และลึกๆผมเคย เป็น ผมเกิดทันอาจารย์ระพีดร.ระพีสาคริกนะครับบิดาแห่งวงการกล้วยไม้ แล้วก็เป็นคนที่รักกล้วยไม้มา ตลอดนะครับก็พยายามศึกษาแต่ว่าไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม ก็เรียกว่า พอรู้บ้างเท่านั้นเองอ่ะมีลูกค้าเข้ามานะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเวลา จะ 2 ทุ่มแล้วครับ ผมก็มานั่งดูคือวันนี้คือ YouTube เขาก็เตือนแจ้งเตือนนะครับว่า วันที่ 1 สิงหาคม 2015 เนี่ย คือผมลงคลิปแรก นะลงคลิปแรก ผมก็มานั่งดูว่าเอ๊ะคลิปแรกที่ผมลงมันเป็นคลิปอะไรนะปรากฏว่ามันเป็นคลิปเกี่ยวกับกล้วยไม้ครับเอื้องดอกมะเขือท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็มีคนดูยอดวิวก็ประมาณสัก11,000 10 ปีแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเขาก็เตือนว่าผมเนี่ยก็ทำ YouTube มาวันนี้เป็นวันครบ10 ปีที่คุณอนันต์ เข็มทองเนี่ยนะครับทำคลิป YouTube เป็นยูทูบเบอร์มา10 ปี <laughs> แหมรู้สึกปลื้มเนาะ แต่ว่ามันก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมผมก็นะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเจ็บป่วยมันมีคลิปหนึ่งที่ผม ได้ทำไว้ก็คือคลิปเรื่องการเจ็บป่วยครับท่านผู้ชม ที่ผมต้องไปผ่าตัดโรคเรื่องโรคหัวใจท่านผู้ชมครับ ไม่รู้แสงเสียงเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยก็ นะครับ ก็ ถ้าจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ผมได้จากการทำคลิป YouTube นี่ได้อะไรบ้าง อันที่หนึ่งที่ได้เลยก็คือมิตรภาพ มิตรภาพโพ้นทะเลนะไม่ค่อย มีคนดูผมเนี่ยต่างประเทศก็เยอะแล้วก็ ทักเฟซทักไลน์มาคุยกันนะนิวซีแลนด์ บางคนเป็นกะเหรี่ยงอพยพที่ไปอยู่อเมริกาก็คิดถึงบ้านเกิดก็ไปดูคลิปกะเหรี่ยงผมเงี้ยนะฮะบางคนก็เป็นคนสปป.ลาวอพยพไปอยู่ อเมริกาอพยพไปอยู่ยุโรปนะก็ได้ดูคลิปบ้านเกิดเขาก็แบบปลื้มใจ เพราะบางทีอันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมก็นะ ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวกล้วยไม้ทำอะไรไปเรื่อยเฉอย สำหรับ10 ปีนี้มันก็เริ่มจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าปัญหาสุขภาพปัญหาอายุนี่ผมก็จะ เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยนะครับผมก็จะครบ67ปีแล้วครับ ก็แสดงว่าผมทำมา <laughs> ตอนอายุ57ตอนนี้67 <laughs> ก็ เนาะ มันก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งนะท่านผู้ชม ทีเนี้ย เขาเรียกอะไรนะไฟในการเดินทางเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีแล้วท่านผู้ชมตอนนี้คือถามว่าผมมีไฟที่จะไปไหนต่ออย่างพม่าไปคลิปสุดท้ายเนี่ยก็แหมเรามีความรู้สึกว่าก็ ไม่รู้จะไปไหนแล้วเนาะ กัมพูชาไม่ต้องพูดถึงคงไม่อยากไปอยู่แล้วนะสปป.ลาวก็ไม่อยากไป <laughs> เวียดนามอาจจะไปนะ แล้วก็ พม่านี่ก็อยากยังอยากไปอยู่แต่ว่ามันก็ถึงจุดอิ่มตัวเพราะไปเยอะมาก มันก็ยังมีไปมันก็จะเริ่มซ้ำไอ้ที่ยังไม่เคยไปก็ไม่ค่อยอยากไปแล้วครับเพราะมันไม่ค่อยปลอดภัยท่านผู้ชม พม่าก็จะมีปัญหาเรื่องศึกสงครามภายใน ก็ อาจจะร้องเพลงเล่นๆไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากให้ผมทำอะไรเพราะผมก็ไม่ค่อยมีเป้าหมายในชีวิตตอนนี้เป้าหมายก็คือ ตื่นมาตอนเช้ากินเห็ดหลินจือนะสนับสนุนเห็ดหลินจือผมหน่อยนะผมก็ได้ต่ออายุยืนยาวมาก็เพราะเห็ดหลินจือแดงนะครับ 0964696359 แอดไลน์เข้ามานะครับ ทุกวันตอนเช้าเนี่ยผมก็จะต้องกินน้ำเห็ดหลินจือต้มนะ แล้วก็ เดินออกกำลังกายวันหนึ่งก็ต้องเดินให้ได้ 19,000 แล้วก็ นอนหลับ ก็พยายามที่จะต่ออายุตัวเองให้มันยาวที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ 67 ก็จะใกล้ 70 แล้วครับท่านผู้ชมทีนี้ก็คุยเรื่องอะไรดีก็อยากจะคุยกับ ท่านผู้ชมที่สูงวัยนะคือแฟนคลับผมเนี่ยก็เป็นสูงวัยเยอะทีเดียวแหละท่านผู้ชมเนาะก็ อายุ 50 60 70 80 40-50 ก็มีนะเอาเป็นว่าก็มีทุกเพศทุกวัยแหละนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คือผมพยายามไม่ใส่ใจมากๆเลยก็คือไม่อยากใส่ใจเรื่องการเมืองเพราะว่าบางทีอ่ะเรามันก็คงไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่ได้แล้วครับคือเราก็ไม่อยากจะเกิดความเครียดถ้าเราไปสนใจเรื่องการเมืองมากอ่ะเราจะเครียดเพราะนั้นก็เราก็อย่าไปเครียดก็ ให้เป็นหน้าที่ของคนรุ่นหลังเข้าไปนะเราก็ ถ้ายังมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งนะฮะแต่ว่าจะมา ไปอินมากเลยอะอย่างเงี้ยโอ้พรรคโน้นพรรคนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะไปอินนะปวดหัว นะชอบดูเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเพลงอะไรเงี้ย ตลกอะไรเงี้ยดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นการต่ออายุนะครับให้เรามีความสุขนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมาจน10 ปีแล้วเนี่ยจะเข้าปีที่11แล้วนะครับก็1 สิงหาคม 2025เนี่ยก็ครบ10 ปีนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ